สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับคำเทศนาบนภูเขา วันนี้เราจะมาดูในพระธรรมแมทธิวนะคะบทที่ 5 ข้อที่ 31 ถึง 37 พี่น้องจำได้ไหมคะครั้งที่แล้วนะคะเราพูดถึง 2 ตัวอย่างแรกนะคะที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนเรื่องความชอบธรรม พระเยซูคริสต์ทรงยกตัวอย่าง 2 ตัวอย่างแรกเนี่ยจากธรรมบัญญัติเรื่องการห้ามฆ่าคนใช่ไหมคะบอกว่าความชอบธรรมของคริสเตียนเนี่ยต้องมากกว่านั้นก็คือว่าเราเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงความโกรธด้วยตัวอย่างที่2นะคะครั้งที่แล้วที่บอกไปว่าห้ามล่วงประเวณีคริสเตียนนะคะต้องทำมากกว่านั้นนะคะคือต้องหลีกเลี่ยงใจราคะตัณหาต้องไม่มีใจกำหนัดนะคะดังนั้นเองในตอนนี้นะคะเราจะพูดถึงตัวอย่างที่3กับ4นะคะโดยที่ตัวอย่างที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของการหย่าร้างแล้วก็ตัวอย่างที่4จะเป็นเรื่องของการ ซื่อตรงกับคำพูดของเราเองนะคะเราจะพูดเรื่องแรกก่อนนะคะการหย่าร้าง พี่น้องคะดิฉันต้องบอกก่อนนะคะว่าแท้จริงแล้วเรื่องการหย่าร้างเนี่ยในสังคมปัจจุบันนะคะเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนมากนะคะแล้วก็มีข้อโต้เถียงกันมากทีเดียว แต่ว่าวันนี้นะคะดิฉันอยากจะนำเสนอนะคะแล้วก็พูดจากมุมมองของพระคัมภีร์นะคะพระดำรัสของพระเยซูคริสต์ในพระธรรมมัทธิว ในบทที่5นะคะข้อที่31ยังมีคำกล่าวไว้ว่าถ้าใครจะหย่าภรรยาก็ให้ทำหนังสือหย่าให้กับภรรยานั้น เราบอกท่านทั้งหลายว่าถ้าใครจะหย่าภรรยาเพราะเหตุอื่นนอกจากการมีชู้คนนั้นก็จะเป็นเหตุให้หญิงนั้นผิดศีลล่วงประเวณีและถ้าใครแต่งงานกับหญิงที่หย่าแล้วนั้นคนนั้นก็ผิดศีลล่วงประเวณีด้วย พี่น้องคะในการหย่าร้างนะคะที่จริงพระเยซูคริสต์นะคะกล่าวถึงเรื่องการหย่าร้างไว้เนี่ยใน2ตอนด้วยกันก็คือในบทที่5นะคะตอนนี้นะคะกับอีกตอนหนึ่งอยู่ในบทที่19ข้อที่3ถึง9ดังนั้นดิฉันคิดว่าเราจะทำความเข้าใจเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยง่ายขึ้นนะคะถ้าเราดูบทที่19ไปด้วยดิฉันจะอ่านในบทที่19ข้อที่3ถึง9ให้พวกเราฟัง พวกฟาริสีมาทดลองพระองค์โดยทูลถามว่าผู้ชายจะหย่าภรรยาของเขาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่ พระองค์ตรัสตอบว่าท่านทั้งหลายไม่ได้อ่านหรือว่า พระผู้ทรงสร้างมนุษย์แต่เดิมนั้นทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงและตรัสว่าเพราะเหตุนี้ผู้ชายจะละบิดามารดาไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ด้วยเหตุนี้เขาทั้งสองจึงไม่เป็นสองต่อไปแต่เป็นเนื้ออันเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งซึ่งพระเจ้าทรงผูกพันกันแล้วอย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกันเลย พวกเขาจึงถามพระองค์ว่าถ้าอย่างนั้นทำไมโมเสสสั่งให้ทำหนังสือหย่าให้ภรรยาแล้วก็หย่าได้ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าโมเสสยอมให้ท่านทั้งหลายหย่าภรรยาเพราะใจของท่านแข็งกระด้าง แต่เมื่อเดิมไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราขอบอกท่านทั้งหลายว่าใครก็ตามที่หย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่ก็ผิดประเวณีเว้นแต่ว่านางเป็นชู้กับชายอื่นและใครรับหญิงที่หย่าแล้วนั้นมาเป็นภรรยาก็ผิดประเวณีด้วย พี่น้องคะต้องเข้าใจก่อนนะคะในสมัยของพระเยซูคริสต์นะคะในเวลานั้นเนี่ยมี ค่ายของรับบีนะคะหรือรับบายนะคะค่ายของการตีความธรรมบัญญัติเนี่ยอยู่สองค่ายใหญ่ๆด้วยกัน นะคะแล้วก็เราจะมาดูนะคะว่าสองค่ายนี้นะคะเขาตีความหมายเรื่องการหย่าร้างจากธรรมบัญญัติเนี่ยอย่างไร ค่ายแรกนะคะเป็นคำสอนนะคะจากรับบีนะคะชัมใหม่นะครับค่ายนี้นะคะเขาจะเคร่งครัดมากและเขาก็จะยึดถือ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่24นะคะเป็นบรรทัดฐานว่าการหย่าจะมีผลได้ก็ต่อเมื่อภรรยามีสิ่งที่น่าอาย เอาละค่ะ ฟังไปก่อนนะคะ ค่ายที่สองนะคะคือค่ายนะคะการตีความของรับบีฮิเลลนะคะ ค่ายนี้นะคะเขาจะมีความคิดที่ยืดหยุ่นกว่าหลวมกว่านั่นเองนะคะโดยเขาตีความหมายของคำว่าสิ่งที่น่าอายนะคะว่าหมายถึงอะไรก็ตามนะคะที่สามีไม่ชอบอย่างเช่น ทำกับข้าวไม่อร่อย ไม่สวยเท่ากับผู้หญิงคนอื่นเลย ก็สามารถที่จะหย่าภรรยาของตัวเองได้แล้ว ดังนั้นพวกฟาริสีนะครับเขามีแนวโน้มนะครับที่จะ โอนเอ็นนะครับไปทางค่ายของพวกฮิเลลนะคะเขาเลยถามพระเยซูนะคะว่าผู้ชายจะหย่าภรรยาของเขาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่ พวกเขาอยากรู้ว่าพระเยซูเนี่ยจะยึดแนวทางการตีความหมายธรรมบัญญัติของค่ายไหนนั่นเองนะคะ พี่น้องคะ เรามาดูนะคะพระเยซูนะครับตอบสนองคำถามของเขานะเอาเป็น3ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกนะคะพระเยซูกำลังบอกเขาว่า ในขณะที่พวกฟาริสีนะครับเน้นถึงเหตุผลนะคะสำหรับการหย่าร้างนะคะแต่ว่าพระเยซูไม่ได้พูดถึงเหตุผลเลยนะคะแต่พระองค์เน้นที่คุณค่าของสถาบันครอบครัว ในขณะที่พวกฟาริสีพยายามหานะคะว่ามันจะมีเหตุผลอะไรบ้างไหมนะครับที่เราจะยกขึ้นมาใช้ในการหย่าร้างภรรยาของเราพระเยซูไม่ได้ตอบคำถามฟาริสีคำถามนี้เลยนะคะแต่พระเยซูคริสต์ถามกลับนะพระองค์ย้อนถามกลับว่าแล้วพระคัมภีร์กล่าวว่าอย่างไร พระคัมภีร์เน้นว่าผู้ชายจะละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยาและทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ดังนั้นนะคะพี่น้องครับพระเยซูคริสต์กำลังบอกว่าความสัมพันธ์นะคะของสามีและภรรยาเป็นความสัมพันธ์ที่ถาวร เป็นเนื้อเดียวกันแยกจากกันไม่ได้แล้วตลอดไป ดังนั้นเมื่อเขาผูกพันกันแล้วนะคะอย่าให้มนุษย์ทำให้แยกจากกันเลย นั่นหมายความว่าพระคัมภีร์นะคะตั้งแต่ในธรรมบัญญัติดั้งเดิมมาแล้วนะคะไม่สนับสนุนการหย่าร้างไม่ว่าเหตุผลใดๆก็ตาม ประเด็นที่2นะคะ ที่พระเยซูคริสต์ตอบสนองนะคะ ในขณะที่พวกฟาริสีนะคะถือว่าการทำหนังสือหย่าให้ภรรยาเนี่ยเป็นคำสั่งของโมเสส แต่พระเยซูกล่าวว่านะคะโมเสสเนี่ยยอมออกหนังสือหย่าร้างให้ได้ ก็เพราะว่ามนุษย์มีใจแข็งกระด้าง พี่น้องคะฟาริสีถามพระเยซูบอกว่าถ้าอย่างนั้นทำไมโมเสสสั่งให้ทำหนังสือหย่าให้ภรรยาแล้วก็หย่าได้ คำถามนี้นะคะพี่น้องคะพยายามบิดเบือนสิ่งที่พระคัมภีร์เน้น พวกเขาเน้นนะครับถึงการทำหนังสือหย่าร้างว่าเป็นสิ่งที่โมเสสเนี่ยสั่งให้ทำ ซึ่งถ้าเรากลับไปอ่านนะคะพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่24ข้อที่1ถึงข้อที่4พี่น้องกลับไปเปิดอ่านเองนะคะที่ฉันจะสรุปให้ฟังเท่านั้นเองเฉลยธรรมบัญญัติบทที่24ข้อที่1ถึงข้อที่4ถ้าเราอ่านดีๆนะคะเราจะพบว่าบริบทของเฉลยธรรมบัญญัติณเวลานั้นนะคะก็คือว่าโมเสสนะคะมีคำสั่งห้ามไม่ให้รับภรรยาที่หย่ากันแล้ว กลับมาเป็นภรรยาของตัวเองอีก เราไม่ทราบว่าเพราะสาเหตุใดนะครับโมเสสถึงออกคำสั่งห้ามเช่นนั้น แต่จากบริบทของเฉลยธรรมบัญญัติไม่ได้มีคำสั่งให้หย่าภรรยาหรือสนับสนุนให้หย่ากับภรรยา ดังนั้นเองนะครับพวกฟาริสีจึงบิดเบือนจากบริบท พระเยซูคริสต์เน้นว่าแต่เมื่อเดิมไม่ได้เป็นเช่นนั้น พี่น้องเรื่องนี้น่าสนใจนะคะในเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์นะครับเราไม่ควรจะบิดเบือนจากบริบทเดิมเราต้องหาความหมายที่แท้จริงในบริบทเดิมก่อนที่จะนำมาประยุกต์ใช้นะคะไม่เช่นนั้นแล้วเราอาจจะพลาดนะคะและประยุกต์อย่างผิดๆเพื่อให้สอดคล้องกับใจที่ลำเอียงของเราก็ได้ เอาละค่ะประเด็นที่3นะคะที่พระเยซูคริสต์ตอบสนองพวกเขา ในขณะที่พวกฟาริสีมองเรื่องการหย่าร้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่พระเยซูคริสต์กลับเห็นว่า เรื่องการหย่าร้างเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก ถึงขนาดที่พระองค์ทรงเรียกการแต่งงานใหม่หลังการหย่าร้างว่าเป็นการล่วงประเวณี แต่ว่าพระเยซูคริสต์มีข้อยกเว้นนะคะเพียงกรณีเดียวนะคะที่จะหย่าร้างได้ก็คือกรณีที่มีชู้ พี่น้องต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าในสมัยของโมเสสนี่นะคะ ธรรมบัญญัตินี่นะคะกำหนดไว้ชัดเจนว่า ถ้าใครล่วงประเวณีเนี่ยจะต้องมีโทษถึงตาย ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 22 ข้อ 22 แต่ดูเหมือนว่ามันมีการยกเลิกกฎนี้เนี่ยไปแล้วนะในสมัยของพระเยซูคริสต์ ดังนั้นนะครับทุกคนจึงยอมรับว่าการมีชู้เนี่ยเป็นเหตุผลที่สมควรที่จะให้เกิดการหย่าร้างได้ เวลานั้นนะคะพวกฟาริสีสอนนะคะบอกว่าผู้ชายนี่นะครับจะหย่าร้างภรรยาด้วยสาเหตุอะไรก็ได้ แต่พระเยซูคริสต์สอนว่าการทำเช่นนั้นนะคะเป็นการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบ และจะทำให้ทั้งผู้ชายแล้วก็ภรรยารวมถึงผู้ที่ทั้งสองคนเนี่ยไปแต่งงานใหม่ด้วยนี่นะครับทั้ง4คนกลายเป็นคนที่ผิดศีลล่วงประเวณีไปด้วยกันทั้งหมดเลย แต่ว่ามีเพียงกรณีเดียวเท่านั้นนะคะที่หย่าร้าง ที่การหย่าร้างและการแต่งงานใหม่นี้นะครับจะไม่ถือว่าผิดศีลล่วงประเวณี ก็คือกรณีที่ฝ่ายหนึ่งมีชู้ กรณีนี้เท่านั้นนะคะที่พระเยซูยอมให้มีการหย่าร้างได้และถือว่าการแต่งงานใหม่นะคะของฝ่ายที่ไม่ได้ทำความผิดนี่นะครับ ไม่ผิดศีลล่วงประเวณี พี่น้องคะแท้จริงแล้วพระคัมภีร์เน้นเรื่องการซื่อสัตย์กับคู่สมรสก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าการสมรสไม่ใช่แค่เรื่องของเราสองคน หรือเรื่องของเราสองครอบครัวแต่ว่าการสมรสนะครับ มีพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย พระเจ้าทรงเป็นผู้สถาปนาสถาบันครอบครัว ดังนั้นสิ่งแรกที่ สำคัญมากที่เราต้องย้ำเน้นก็คือเรื่องความซื่อสัตย์ในชีวิตสมรสนั่นเอง ส่วนในกรณีที่บางคู่อาจจะมีปัญหากันจริงๆส่วนตัวดิฉันอยากจะหนุนใจนะคะว่าให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปหาที่ปรึกษา นะครับโดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ หรือไปหา counselor นะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คนที่เข้าใจนะคะพระประสงค์ของพระเจ้าเข้าใจพันธกิจการคืนดีกันนะคะแล้วก็ แต่อย่างน้อยที่สุดนะครับทั้งสองคนนะคะควรที่จะต้องพยายามทำทุกวิถีทางนะคะที่จะรักษาชีวิตสมรสของตัวเองไว้ให้ได้ก็ขอพระเจ้าเมตตานะคะในการที่เราจะมีสติปัญญาในการที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแนะนำว่าควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ เรื่องที่สองนะคะเรื่องตัวอย่างของความชอบธรรมที่พระเยซูคริสต์ยกมาในตอนนี้นะคะคือการซื่อตรงในคำพูด พี่น้องคะเราจะพบว่านอกจากที่พวกฟาริสีเนี่ยบิดเบือนคำสอนเรื่องการหย่าร้างแล้วนะครับคนพวกนี้ยังทำให้เรื่องการพูดคำสัตย์สาบานนี่นะครับหย่อนยานไปด้วยนะครับในมัทธิวบทที่5ข้อ33นะคะกล่าวว่าอีกประการหนึ่งท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวว่า กล่าวแก่คนในสมัยก่อนว่าห้ามเสียคำสัตย์สาบานคำสัตย์สาบานที่ได้ถวายต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นต้องรักษาไว้ให้มั่น พี่น้องคะในเวลานั้นนะคะพวกฟาริสีนะคะได้สร้างกฎที่สลับซับซ้อนมากขึ้นไปนะคะโดยกำหนดว่าคำสาบานที่ออกพระนามของพระเจ้าเท่านั้นที่มีผลผูกมัด แต่ว่าคำสาบานที่ไม่ได้ออกพระนามพระเจ้านั้นไม่จำเป็นต้องกระทำตาม ดังนั้นพระเยซูคริสต์จึงตำหนิพวกฟาริสีนะครับในข้อที่ 34 ถึง 37 ว่า ส่วนเราบอกพวกท่านว่าอย่าสาบานเลยไม่ว่าจะทำโดยอ้างถึงสวรรค์เพราะสวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้า หรืออ้างถึงแผ่นดินโลกเพราะแผ่นดินโลกเป็นที่รองพระบาทของพระเจ้า หรืออ้างถึงกรุงเยรูซาเล็มเพราะกรุงเยรูซาเล็มเป็นราชธานีของพระมหากษัตริย์ อย่าสาบานโดยอ้างถึงศีรษะของตนเพราะท่านจะทำให้ผมขาวหรือดำไปสักเส้นหนึ่งก็ไม่ได้ จริงก็จงว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่คำพูดที่เกินกว่านี้มาจากความเชื่อ พี่น้องคะพระเยซูคริสต์ กำลังชี้ให้เห็นว่าเวลาที่เราพูดสาบานเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อ้างพระนามพระเจ้านะครับ เราอาจจะไปอ้างสวรรค์อ้างแผ่นดินโลกหรืออ้างอะไรก็ตามนะคะหรืออ้างบุคคลนะครับพระเยซูกำลังจะบอกว่าไม่ว่าเราจะอ้างพระนามพระเจ้าหรือไม่ก็ตามนะครับเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการอ้างถึงพระองค์ได้ เพราะว่าสิ่งที่เราอ้างนะครับยังไงก็อยู่ภายใต้การ ควบคุมครอบครองของพระเจ้า แม้เราจะไม่ออกพระนามพระเจ้าโดยตรงก็เกี่ยวข้องกับพระเจ้าโดยตรงนั่นเอง สิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังเน้นในตอนนี้นะคะก็คือว่า พระองค์กำลังจะบอกว่าธรรมบัญญัติเนี่ยนะครับสอนเราให้เป็นคนที่รักษาคำพูดรักษาสัญญา ดังนั้นคริสเตียนนะครับจึงควรที่จะต้องเป็นคนที่มีความจริงใจ นะครับดังนั้นถ้าเราจริงใจเราไม่จำเป็นต้องสาบานเราไม่ควรสาบานเลยพระเยซูคริสต์บอกว่าจริงก็จงว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ ดังนั้นนะคะแม้ธรรมบัญญัติจะยอมให้มีการหย่าร้างและยอมให้มีการสาบานแต่ ไม่ได้สั่งให้เราทำและการสาบานเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำ พี่น้องคะ ถ้าเราเป็นคนที่ซื่อตรงแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องสาบานเลย แต่ว่าในกรณีที่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลหรือในกรณีที่ต้องมี ผู้มีอำนาจนะคะ ต้องการให้เราเนี่ยที่จะสาบานถ้าเป็นกรณีแบบนั้นนะคะเราเองก็ไม่ต้องปฏิเสธนะคะสามารถที่จะทำได้ สรุปนะคะ พระเยซูคริสต์ทรงเน้น ให้กับคริสเตียน หรือผู้ที่เป็นประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์นะคะว่าเราต้องเป็นคนที่ซื่อตรง ซื่อสัตย์ในชีวิตสมรสของเรา และต้องเป็นคนที่ซื่อตรงกับคำพูดของเรา ครั้งหน้านะคะพี่น้องคะเราจะมาดูเรื่องการไม่แก้แค้นแล้วก็รักที่จะกระทำคุณให้ วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ สวัสดี แล้วพบกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ